ก็กราบสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมา สอนการปั๊มรถนะครับ ปั๊มรถก็คือการได้เงินนั่นแหละในแก๊งสตาร์นะครับ ซึ่งการปั๊มนี้ก็ได้ครั้งเดียวนะครับ พอได้เสร็จก็รอไปอีก20 นาทีนะครับนี่ ผมก็ลองขายไปแล้วครับครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรา23 นาทีใช่ไหม พอคุณเข้ามาตรงนี้นะ นี่ เราก็จะเก็บที่เหลือเนี่ยมันจะมีอะไรขายอยู่นะครับก็กดไปขายนะครับ ทีมันก็จะได้ เงินนะ เดี๋ยวแป๊บขอจัดการนี้ก่อน ทำไม ตกตีเหรอตีเหรอ ไหนไหนไหนเดี๋ยว ขึ้นรถต่อ <laughs> นั่นแหละ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ คลิปนี้สั้นนะครับ